เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์ หลังเพจดังรายหนึ่ง ได้นำโพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นเผยแพร่ โดยมีเนื้อหาเชื่อมโยงไปถึงแพรวพราวแสงทอง และโยงเข้าถึงบอสบิ๊กค่ายโตเกียวมิวสิกอย่างจงใจ จนเกิดแรงตีกลับจากผู้ติดตามจำนวนมาก พร้อมตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของการใช้คำพูด และการแชร์โพสต์ที่ไม่ผ่านการกลั่นกรอง เหตุการณ์เริ่มต้นจากโพสต์ของเพจหนึ่งที่กล่าวถึงครีเอเตอร์มือใหม่ ที่ต้องการสร้างรายได้จากโซเชียล แต่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจต้องเสียเงินมากกว่าได้ โดยใช้คำพาดพิงถึงชื่อของแพรวพราวแสงทอง และเรื่องส่วนตัวในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เวลานี้ในช่องคอมเมนต์ของเพจดัง มีกระแสชัดเจนว่า แฟนคลับโตเกียวมิวสิกและผู้ติดตามทั่วไป ต้องการให้บอสบิ๊กดำเนินการทางกฎหมายกับหญิงรายนี้ อย่างน้อยก็เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างในการใช้โซเชียลอย่างรับผิดชอบ บางความคิดเห็นระบุว่า ฟ้องเลยค่ะ จะได้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ ตั้งใจพาดพิงแบบนี้ต้องเจอของจริง โลกออนไลน์มันไม่ใช่ที่ปลอดภัยแล้วนะ พิมพ์มั่วๆและจะรอด แม้เพจดังไม่ได้นำเสนอในเชิงสรุปว่าควรฟ้องหรือไม่ แต่การที่สังคมแสดงความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็เป็นตัวบ่งชี้ว่ากระแสสังคมไม่หนุนการกระทำของหญิงรายนี้อย่างแน่นอน หลายรายเคยเตือนว่า การโพสต์หรือแชร์ข้อมูลที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ อาจส่งผลตามมาในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อมีการระบุชื่อบุคคล หรือเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ขององค์กรหนึ่งองค์กรใด กรณีนี้จึงเป็นภาพสะท้อนที่เห็นได้ชัดว่า โซเชียลคือพื้นที่ที่ทุกคำพูดมีความหมาย การแสดงความเห็นแบบไม่คิดอาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง และการพาดพิงผู้อื่นเพื่อสร้างกระแสอาจทำให้เสียมากกว่าได้ ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ แต่กระแสเรียกร้องจากชาวเน็ตกำลังพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับบางคนมองว่า หากบอสบิ๊กไม่ดำเนินคดี อาจทำให้คนอื่นกล้าทำตาม เนื่องจากเห็นว่าการกระทำลักษณะนี้ไม่มีผลทางกฎหมาย ทั้งที่ความจริงแล้วสามารถฟ้องร้องได้ตามกระบวนการ หากพิสูจน์ได้ว่าทำให้เสียหายจริง เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อการใช้สื่อออนไลน์ และยิ่งย้ำชัดว่าการแชร์ข้อมูลแบบไม่กลั่นกรอง ไม่ได้ทำให้ได้ยอดวิวอย่างเดียว แต่ยังอาจนำพาความเสียหายกลับมาหาตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวครั้งนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และฟังข้อมูลบนโลกออนไลน์ เพราะทุกความเห็นบนโซเชียลมีน้ำหนัก และอาจส่งผลต่อใครบางคนเสมอ